คนไทยใหม่ก็ดูลดความเป็นป่า
ดูสะอาดสะอ้านดีนะ
เมื่อก่อนขอเฉยๆไง
แต่ก่อน ทาสีให้มันดูดีขึ้น
จริงเป็นปี 589 เครื่องก็ขอ
เรายังใช้ประโยชน์อยู่
อ๋อ ก็เท่อยู่
สมัยก่อนขอคือขอ
แต่ก็จะล้ำเข้ามาฝั่ง ตั้งแต่เส้นเสาไฟ
ให้ด้านหลัง
ก็เลยว่าเวลาสร้างก็น่าจะสะเทือนของเราพอควร
พี่แดงจะมีสายขาดไหมไม่มีใช่ไหม สายกาวครับ
มันต้องมีสิเพราะว่ามันเป็น AM อ่ะ
ไม่มีรั้วค่ะเด็ก
แล้วเรามีเอกสารสิทธิ์ไหมว่า
รู้ได้รับการอนุมัติจากทางจากกรมเลยครับจากกรมธนารักษ์เลยครับ
กี่ไร่กี่หลัง แล้วถ้าสมมติว่าเราให้เข้ามาก็จะต้องเป็นรูปตัว L ถูกไหม
ตัว L ครับ
อันนี้ไปเป็นรูปตัว L แล้วของเราก็เข้าออกทางนี้ เขาว่าไงล่ะเขายินดี
ยังไม่ได้คุยกัน
ทำให้แนวเขาก็เป็นตัว L ลงเอ้ยไม่ใช่ตัว L อ่ะ
ตัว I
ตัว I ลงไปทางนี้เลย เราก็ไม่ต้องมา เป็นตัว L ให้เขาอยู่ถูกไหม ใช่ไหมคะ
หลังอาคารครับ แต่จะไม่มีรั้วครับ
ครอบครัวแต่ว่า
ใช่ครับ
แต่ก่อนเนี่ยเลยให้เอาลำโพง
เรื่องเก่ารุ่นเดียวกันกับ ของอำนาจเจริญครับ
กี่ปีแล้วคะเนี่ย ปีอยู่
10 กว่าแล้วค่ะ
และ AM เรายังผลิตเองไหมหรือรับสัญญาณ
ผมก็ตั้งบ้านหลังคนอื่น
เราจะต้องขอใบอนุญาตแล้วนะต้องเตรียมแล้วนะคะ
อาคารรุ่นแรกเลย
เดี๋ยวนี้นะคะการส่งกระจายเสียงไม่ว่าจะเป็น AM หรือ FM ก็ต้องมีการปรับตัวให้สอดรับกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปสมัยก่อนวิทยุก็คือฟังเสียงได้อย่างเดียวแต่เดี๋ยวนี้คนฟังวิทยุจะเห็นภาพด้วย ในส่วนของกรมประชาสัมพันธ์การออกอากาศทั้งวิทยุ AM และ FM เราก็จะต้องขอรับใบอนุญาตเพราะว่าเราเป็นหน่วยที่จะต้องได้รับการกำกับจากกสทช.ซึ่งเขามีหน้าที่อยู่แล้วเพราะฉะนั้น กรมประชาสัมพันธ์ก็ยื่นขอรับใบอนุญาตการส่งกระจายเสียงวิทยุทั้งแบบ AM และ FM ไปเรียบร้อยแล้วในส่วนของ FM ก็จะมีการกำหนดว่าเป็นคลื่นสำหรับอะไรในแต่ละคลื่นแต่ AM เนี่ยเราจะกำหนดให้เป็นคลื่นแห่งการเรียนรู้และเตือนภัยประจำจังหวัดนั้นๆเช่น สวท.บุรีรัมย์ AM ก็จะดูแลรับผิดชอบในพื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์และใกล้เคียงแต่สามารถที่จะส่งสัญญาณไปได้ครอบคลุมมากกว่าอยู่ในจังหวัดของตัวเองเพราะฉะนั้นประโยชน์ตัวนี้ก็จะทำให้ประชาชนได้ฟังได้กว้างขึ้นไกลขึ้นเพราะฉะนั้นข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องของการเรียนรู้ทุกเรื่องนะคะหรือแม้กระทั่งเวลาเกิดภัยพิบัติน้ำท่วมหรือเหตุฉุกเฉินต่างๆเนี่ยวิทยุ AM จะช่วยได้เพราะฉะนั้นแนวทางนี้กรมประชาสัมพันธ์จึงเอา AM นะคะมาเป็นคลื่นแห่งการเรียนรู้และเตือนภัยก็จะ ขอรับใบอนุญาตตั้งแต่เดือนเมษายน 2565 นี้เป็นต้นไปค่ะ
โอเค
เครื่องเก่ารุ่นเดียวกันกับ ของอำนาจเจริญครับ
กี่ปีแล้วคะเนี่ย ยังดีอยู่
2 ปีแล้วครับ
10 กว่าแล้วอะค่ะ
แล้ว AM เรายังผลิตเองไหมหรือรับสัญญาณ
ครับ
ตอน
นี่ผมก็ตั้ง
อย่างเดียว
นี้รับสัญญาณ
บ้านหลังคนอื่น